สวัสดีครับ วันนี้ผมทำหนังสือถึงท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ เกี่ยวกับเรื่องบ้านเพื่อคนไทย เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลก็พยายามที่จะ กระตุ้นเศรษฐกิจ พยายามที่จะ ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อ ประเทศชาติเนี่ยครับ เพียงแต่ผมเห็นว่าสิ่งที่ทำนี้เนี่ยครับอาจจะ ไม่เป็นผลหรืออาจจะส่งผลเสีย ก็เลยต้องขออนุญาตเสนอความคิดเห็นเผื่อจะเป็นประโยชน์กับทางราชการนะครับ คือประการแรกเนี่ยอย่างเช่นที่ดินที่นำมาใช้ เราจะนำที่ดินที่ไหนมาใช้ครับ ก็คือที่กมสิบเอ็ด กมสิบเอ็ดอยู่ตรงไหนครับ ไม่ได้อยู่ไกลเลยนะครับ อยู่ ด้านหลังของกระทรวงพลังงานหรือปตทแถวนั้นเนี่ยนะครับ เป็นที่ ของการรถไฟแห่งประเทศไทย เป็นบ้านพักโทรมๆของการรถไฟแห่งประเทศไทย ซึ่งแบบ น่าจะรื้อทิ้งไปสร้างใหม่มานานแล้วเนี่ยนะครับ จะเอาที่ตรงนั้นมา เขาบอกที่ตรงนั้นเนี่ยนะครับมีประมาณ สามร้อย ไร่ แต่บางส่วนก็ถูกเอาไปใช้อย่างอื่นแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็ขีดไว้คร่าวๆเนี่ยครับราวๆประมาณสัก หนึ่งร้อย ยี่สิบ ไร่ที่จะสามารถเอามาใช้ได้เนี่ยครับอาจจะมากน้อยกว่านี้นี่ผมก็ประมาณการคร่าวๆเนี่ยครับ และผมเนี่ยในฐานะผู้ประเมินค่าทรัพย์สินเนี่ยนะครับ ก็ประเมินไว้นะครับที่ตรงนั้นเนี่ยอาจจะตกตารางวาละนะครับ สามแสน บาท ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นเงินเท่าไหร่ มันเป็นเงินถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ล้านเลยนะครับ เงินเยอะมากเลย ถ้าเรามาสร้างบ้านให้คนที่อ้างว่าเป็นคนจนอยู่เนี่ยครับโอ้โหเขานั่งทับที่อยู่ตั้งหมื่นกว่าล้านนะครับ สมมติถ้าเราสร้างประมาณสัก สี่พันแปดร้อย หน่วย สมมติบริเวณนั้นเนี่ยนะครับไม่รู้จะสร้างเท่าไหร่ที่ต่างเนี่ยนะครับ ถ้าสร้าง สี่พันแปดร้อย หน่วยเนี่ยหน่วยนึงเข้ากับค่าที่ดิน สาม ล้านกันไปแล้วครับ หรือนะครับ หรือถ้าเกิดว่า หน่วยนึงถูกกว่านั้นก็ค่าที่ดินก็คงจะ สองสาม ล้านเนี่ยนะครับ ทั้งนั้นที่เราขายแค่ เจ็ดแสน หรือไม่กี่แสนเองเนี่ยครับ ถ้าเป็นคอนโด ราคาถูกๆหน่อยเนี่ยครับ ไม่ใช่เป็นบ้านเดี่ยว บ้านเดี่ยวจะล้านห้า ล้านหนึ่งถึงเก้าแสนถึงล้านห้า แต่ตรงบริเวณนั้นคงจะสร้างคอนโด อาจจะไม่กี่แสน เราขายไปไม่กี่แสน แต่เราเอาสมบัติของแผ่นดินเนี่ยนะครับ ที่ตรงนั้นเนี่ย ถึงแม้เป็นการรถไฟประเทศไทยเนี่ย มันเป็นสมบัติของแผ่นดินนะครับ เราควรที่จะ เอาที่ตรงนั้นเนี่ยมาใช้ประโยชน์เพื่อส่วนรวมนะครับ เช่นอะไรบ้าง สร้างโรงพยาบาล หน่วยราชการที่บริการประชาชน หรืออะไรก็ตามเนี่ยครับที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม หรือแม้แต่จะเซ้งให้ภาคเอกชนไปทำในเชิงพาณิชย์และเอาเงินเข้าประเทศเนี่ย เอาเงินมาพัฒนาประเทศพัฒนาเศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะดีกว่าที่จะไปสร้างบ้านแบบนี้นะครับ มันคุ้มหรือเปล่า มันไม่คุ้มเลยนะครับ นี่เป็นเรื่องสำคัญซึ่งเราเอาที่ดินตั้งหมื่นกว่าล้านเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์อย่างนี้เนี่ยครับคนที่ได้ไปก็เท่ากับถูกหวย ถูกหวยเลยนะครับ เนื่องจากว่าอยู่เฉยๆก็ได้ที่แพงขนาดนี้อยู่ตั้ง เก้าสิบเก้า ปี ถึงเวลานั้นคงจะอยู่ไปชั่วชีวิตแหละครับ อย่างนี้ มีอภิสิทธิ์ชนจำนวนหนึ่งได้ประโยชน์ไป เพียงแค่หยิบมือเดียวเนี่ย นะ เอาผลประโยชน์ของประเทศชาติไปใช้อย่างนั้น มันจะเหมาะสมไหม ข้อที่สองนะครับที่ผมตั้งข้อสังเกตไว้ก็คือว่า เรากะว่าจะให้ผลที่เป็น first jobbers ก็คือพวกที่แบบเพิ่งจบมาทำงานใหม่ สมมติถ้าเกิดจบปริญญาตรีมาทำงานใหม่เนี่ยครับ นะคนเหล่านี้นี่ไม่คิดจะซื้อบ้านหรอกครับ คนเหล่านี้อาจจะซื้อรถนะไปซื้อเครื่องประดับหรืออะไรก็ตามเนี่ยไม่ได้ซื้อบ้านเพราะส่วนมากก็อยู่กับคุณพ่อคุณแม่เพิ่งจบมาใหม่ๆอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ หรืออาจจะเช่าบ้านอยู่ครับคนยังหนุ่มสาวอยู่เนี่ยครับเนื่องจากที่ทำงานเดี๋ยวก็ย้ายไปย้ายมาไม่ได้แน่นอนอยู่ตรงไหนเนี่ยครับคงไม่ซื้อบ้านหรอกครับ ซื้อไปก็เป็นภาระเปล่าๆตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นนะดังนั้นมักจะเช่าบ้าน ก็ต่อเมื่อตามพฤติกรรมผู้บริโภคที่ผมศึกษาไว้เนี่ยครับก็ต่อเมื่ออายุสักยี่สิบปลายๆหรือสามสิบต้นๆเนี่ยเราจะคิดว่าจะตกล่องปล่องชิ้นนะ คิดว่าจะ แต่งงานมีครอบครัวแล้วเนี่ยถึงคิดจะซื้อบ้าน ดังนั้นที่เราตั้งเป้าหมายไว้กับพวกที่เป็น first jobbers แล้วพวกที่เป็นพวกที่เพิ่งจะเพิ่งทำงานเนี่ยไม่ได้คิดจะซื้อเลยนะครับนะอันนี้เป็นเรื่องที่ควรจะคิดใหม่นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่า ในกรณีที่เราสร้างบ้านเนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ย เรามีบ้านนะครับที่ราคาเนี่ยไม่เกินล้านห้านะอยู่ในมือของผู้ประกอบการพัฒนาที่ดินเนี่ยนะครับในกรุงเทพนะครับประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน หน่วย คือไม่ต้องสร้างใหม่มันมีอยู่แล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน หน่วยหน่วยที่รอชาวบ้านไปซื้อยังขายไม่ออกอยู่เลย หรือรอคนมาซื้ออาจจะยังกำลังขายไม่ใช่ว่าเจ๊งขายไม่ออกเลยสักทีเดียวเนี่ยครับแต่มีตั้ง หนึ่งหมื่นห้าพัน หน่วยจะไปสร้างใหม่ทำไมครับ แถมนะครับในขอบเขตทั่วประเทศเนี่ยมันมีบ้านที่สร้าง ในมือผู้ประกอบการพัฒนาที่ดินเนี่ยรอคนมาซื้อเนี่ยราคาไม่เกินล้านห้าเนี่ยครับอีก สี่หมื่น หน่วย รวมๆกันแล้วเนี่ยประมาณ สี่หมื่น หน่วยดังนั้นมันมีเยอะมากเลยครับ อันนี้เฉพาะบ้านในมือผู้ประกอบการพัฒนาที่ดิน สี่หมื่น หน่วยทั่วประเทศนะครับกรุงเทพ หมื่นห้าพัน ยังมีบ้านมือสองของชาวบ้านกันเองเนี่ยครับที่อาจจะอยากจะขายต่อเพื่อที่จะล้างหนี้ขายต่อเพื่อเอาเงินมาเป็นทุนในการประกอบกิจการฟื้นฟูเศรษฐกิจ เชื่อว่าเนี่ยครับบ้านที่ราคาไม่เกินล้านห้าเนี่ยอยู่ในมือของชาวบ้านที่อยากจะขายต่อกันเนี่ยครับ น่าจะมีเป็นแสน น่าจะมากกว่าหนึ่งแสนด้วยซ้ำไปเนี่ยครับมีราวๆหนึ่งแสนห้าหมื่นหน่วยโดยประมาณนะครับอันนี้ผมในฐานะ ประธานศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย สำรวจไปเองครับ มีเยอะขนาดนี้นะเป็นแสนๆเนี่ยนะครับแล้วเราจะรวมๆแล้วประมาณสองแสนเราจะไปสร้าง คอนโดใหม่สร้างบ้านใหม่ขึ้นมาทำไมครับ จะไประเบิดภูเขาภูเขานะจะไป สร้างอะไรต่างๆขึ้นมาใหม่นี่ไม่มีเหตุผลที่เพียงพอที่จะสร้างบ้านขึ้นมาเลยครับนะ อันต่อมาเนี่ยนะครับ เฉพาะในหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย เรามีการเปิดตัวโครงการบ้านใหม่รวมๆกันแล้วเนี่ยครับประมาณสี่แสนล้านอันนี้ขนาดลดลงมาแล้วนะครับปีก่อนหน้าปีหกหกเนี่ยเปิดตัวกัน ห้าหก แสนล้านปีนี้หดตัวลงมาเหลือประมาณสักสี่แสนล้าน แต่บ้าน เจ็ดหมื่น ประมาณแสนหน่วยเนี่ยครับที่คิดจะสร้างเนี่ยราคาเฉลี่ยจะประมาณสัก เจ็ดแสน สมมตินะครับ ซึ่งอาจจะถูกกว่านี้ก็ได้นะครับมันก็ต้องเอาเงินแค่ เจ็ดหมื่น ล้าน เจ็ดหมื่น ล้านเนี่ยถ้าเทียบกับตั้ง สี่แสน ล้านเนี่ยนะครับในปีเดียวนะ มันนิดเดียวอะครับ แล้วมันจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจยังไง มันจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจได้ยังไงมันกระตุ้นอะไรไม่ได้เลยมันแค่น้ำจิ้ม ดังนั้นข้ออ้างที่ว่าจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยครับเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับก็เลยต้องขออนุญาตฝากไว้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยครับผมก็ไม่ได้เป็นผู้ประกอบการพัฒนาที่ดินนะครับไม่ได้ไปเข้าข้างใครแต่การที่เราไปสร้างบ้านเป็นแสนแสนหน่วยอย่างเงี้ยนะครับ อยู่ดีๆไปสร้างเพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นการทำลายระบบ การพัฒนาที่อยู่อาศัยในประเทศไทยนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยที่อยู่อาศัยของผู้มีรายได้น้อยทั้งหลายเนี่ย ผู้ประกอบการพัฒนาที่ดินภาคเอกชนสร้างเองทั้งนั้นการแห่งชาติเนี่ยมีบทบาทสร้างเพียงนิดเดียวครับ ไม่เหมือนที่สิงคโปร์นะครับสิงคโปร์นี่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่อยู่อาศัยนี่สร้างโดยการเคหะแห่งชาติสิงคโปร์ครับ ในเมืองไทยนี่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่า นะในกรณีของ เอ่อเมืองไทยเราเนี่ยครับภาคเอกชนเป็นคนทำอยู่แล้วดังนั้นเราไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับมีคนร้องว่าบ้านแพงซื้อไม่ไหวไหมครับไม่มี โอ้ตอนนี้บ้านแพงมากเลยซื้อไม่ไหวแล้วมีแต่ว่าเออตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีบางคนอยากจะขายบ้านขายไม่ค่อยออกอีก ใช่ไหม ไม่ได้มีใครร้องเรียนเลยว่าบ้านแพงรัฐบาลต้องไปซื้อสร้างของถูกถูกไม้ซื้อ มันเป็นการบิดเบือนตลาด รัฐบาลควรจะตระหนักให้ชัดเจนนะครับว่าภาคเอกชนสร้างบ้านเนี่ยนะ นักพัฒนาที่ดินเอกชนสร้างบ้านเนี่ยมันสร้างงานให้คนที่ทำงานอยู่ในบริษัทเหล่านั้นเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสนคนเลยนะครับ แล้วยังทำให้ เขาเนี่ยนะมีบ้านประชาชนมีบ้านเป็นของตัวเองนะครับและที่สำคัญเนี่ยครับนะ รัฐบาลเนี่ยไม่ต้องเอาเงินไปอุดหนุนจ่ายภาจ่ายค่าแรงให้กับคนงานเลยนะครับ นะบริษัทเหล่านั้นจ่ายเองแถมได้ภาษีอีกต่างหาก รัฐบาลไม่ต้องไปเอาเงินไปอุดหนุนการขาดทุนของรัฐวิสาหกิจ ด้วยซ้ำไปเพราะนี่เป็นเอกชนก็ทำของเขาเองอยู่แล้วรับผิดชอบตัวเองได้อยู่แล้ว เห็นไหมครับเขาทำได้ดีอยู่แล้วถ้าเราไปขืนไปสร้างบ้านอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยครับบิดเบือนตลาดเนี่ย นอกจากกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ได้ยังจะทำให้ผู้ประกอบการพัฒนาที่ดินเจ๊งอีกครับ อย่างนี้มันสมไหมที่เราจะทำแบบนั้นนะครับถ้าเราทำแบบนี้นี่มันจะสร้างปัญหาให้กับระบบตลาดที่อยู่อาศัยหรือเปล่านะครับ เรื่องต่อมาเนี่ยก็คือเรื่องว่า เราจะคัดเลือกคนเข้ามาอยู่อาศัยยังไงนะก็มีแต่พูดคร่าวๆเนี่ยครับใครมาก่อนก็ได้ไปก่อนนะครับหรือว่าอาจจะจับฉลาก แต่ว่าเอาจากคนที่ไม่มีบ้านมาก่อน คนที่ไม่มีบ้านมาก่อนเนี่ยมันก็เป็นคนรวยได้นะครับ ผมก็พอมีฐานะนะ ลูกๆผมยังไม่มีบ้านเลย นะเพราะว่าเขาก็อยู่บ้านผมอย่างนี้เป็นต้น หรือ ยังไงก็ตามเนี่ยไม่มีไม่มีบ้านเขาก็ไปซื้อได้ทั้งนั้นที่ฐานะดีใช่ไหมมันแย่งชาวบ้านที่จนๆซื้ออย่างนี้แล้วมันจะช่วยกระตุ้นให้ประชาชนทั่วไปมีบ้านได้ไหม นะ มันแบบมือใครยาวสาวได้สาวเอามีได้ไหมสมมติบ้านจะสร้างอยู่ที่กมสิบเอ็ด นะหลังปตท.ทางด้านเหนือของสวนจตุจักรเนี่ยครับบริเวณแถวกระทรวงพลังงานแถวนั้น อยู่เชียงรายอยู่เชียงใหม่อยู่สุไหงโกลกก็มาแย่งกันซื้อได้ แล้วอย่างนี้นี่มัน เป็นธรรมไหม นะครับชาวบ้านชาวช่องที่จนๆเนี่ยจะอยู่ได้ไหม นะ เรื่องนี้มีบอกเลยนะครับบอกว่าเนี่ยเออถ้าเราซื้อไปแล้วนะผ่านไปอีกห้าปีเนี่ยเราขายต่อได้ แต่ห้าปีแรกห้ามขายต่อนะเอ้าก็แสดงว่าเราซื้อมาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เซ็งลี้ขายต่อไปได้ทำกำไร อย่างนี้มันก็ไม่บรรลุเป้าหมายสิครับ ที่บอกว่าจะช่วยชาวบ้านยากจนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ปล่อยก็เซ้งกันไปนะ ปล่อยให้ประชาชนช่วยกันคอร์รัปชันได้ด้วยเอออย่างนี้เหมาะสมไหม ถ้าเราสร้างบ้านคนจนแท้ๆเนี่ยนะเราต้องคัดนะคนไหนจนจริงมาอยู่ แต่พอเลิกจนแล้วเช่นผ่านไปห้าปีสามปีสิบปีเลิกจนแล้วก็ย้ายไปออกข้างนอกใครๆก็อยากย้ายออก คือถ้าเราฐานะดีขึ้นนะเราก็อยากอยู่ในชุมชนที่ดีกว่านี้ สังคมที่ดีกว่านี้ ลูกๆเราจะได้ดีกว่านี้ใช่ไหมทุกคนก็อยากจะดีขึ้นถ้าดีขึ้นเราก็ย้ายออกแต่ที่ยังจนอยู่ก็อยู่ไปก่อนนะครับ นะคนที่ย้ายออกไปแล้วเราก็เอาคนที่จนกว่ามาอยู่แทน มันควรจะสร้างแบบนี้ไม่ใช่เหรอ เรากลับจะไปสร้างบ้าน เป็นเงินเป็นหมื่นหมื่นล้านเนี่ยที่ดินเนี่ยนะแล้วก็ให้คนจำนวนหนึ่งหยิบมือเดียวเนี่ยที่จับฉลากได้หรืออะไรเงี้ยแล้วมาอยู่แล้วก็เซ็งลี้ต่อไปได้เลยโอ้โหอย่างนี้นี่ ทรัพยากรของชาติเสียหายสูญหายไหมครับนะ ผมก็เลยอยากจะบอกเนี่ยครับว่าถ้าเป็นไปได้นะ รัฐบาลเนี่ยควรที่จะ คิดใหม่นะครับ ผมในฐานะประธานศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยเนี่ยครับยินดีให้ข้อมูลนะครับว่าจริงๆมันควรจะเป็นยังไง ผมไม่เคยคิดว่าจะได้ลาภยศหวังลาภยศหวังเงินทองหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับนะไม่เลยครับผมทำให้ฟรีบอกให้ฟรีเลยครับเพื่อประเทศชาติผมยินดี นะถ้าเราออกมาตรการที่มันไม่สอดคล้องความจริงเนี่ยครับไม่รู้ที่ปรึกษาประเภทไหนพูดให้ออกมาตรการแบบนี้ออกมาได้เนี่ยอย่างนี้ประเทศชาติจะเสียหาย รัฐบาลจะเสียหาย และประชาชนส่วนรวมก็จะเสียหายด้วยครับสมบัติของแผ่นดินก็ถูกเอาไปใช้ส่งเดชไป ก็เลยอยากให้ทางรัฐบาลทางท่านนายกเนี่ยครับพิจารณาอีกรอบหนึ่งนะครับ นะว่าไอ้ที่คิดจะทำอย่างนี้เนี่ยมันไม่สอดคล้องความจริงมันเป็นสิ่งที่เป็นผลเสียมากกว่าผลดีครับ ขอท่านโปรดพิจารณาครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ